ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสู่ช่องเจเจเขานี่อยู่เกม One Punch Man The Strongest เช่นเคยเนี่ย ก็ กลับมากันในเซิร์ฟจีนอีกแล้วนะ คือจริงๆก็อยากจะไปเซิร์ฟไทยแล้วแหละ แต่ว่า นึกขึ้นได้นะว่ามีคนคอมเมนต์บอกว่าอยากให้พาไปดูของที่เขาเรียกอะไรโกเคสึใส่ของอะไรดีอะไรเงี้ย คือเจก็ไม่ได้อยากจะบอกว่าให้เชื่อเจ100%นะ แต่ว่า ก็อยากจะพามาดูเป็นแนวทางเนาะว่าสำหรับโกเคสึเนี่ยเซิร์ฟเจนะคะ246อ่ะเขาใส่อะไรกันคือจริงๆอย่างที่ทุกคนรู้ว่าโกเคสึมันจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างมี damage ประมาณหนึ่งและเน้นถึกมี passive ในส่วนของการที่ทำให้เพื่อนอะถึกไปด้วยก็คือได้โล่ไม่ย่อท้อไปด้วย ซึ่งโกเคสึถ้าเข้าใจไม่ผิดมันน่าจะเข้าต่อจากจีนอต นะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวพามาดูดีกว่าเนาะเผื่อใครที่ยังไม่รู้หรือว่าใครที่แบบข้ามจีนอตไปแล้วอยากรู้สึกว่าแบบอยากจะเก็บตัวละครโกเคสึอะไรเงี้ยซึ่งโกเคสึตอนนี้มันก็ยังติด meta อยู่แล้วก็ ยังเรื่อยๆแหละเพราะว่ารู้สึกว่าในอนาคตมันน่าจะเป็น meta ของในส่วนของเขาเรียกอะไร meta ถึกอะไรเงี้ยซึ่งโกเคสึมันก็ค่อนข้างถึกพอสมควร แล้วก็มี passive ที่ buff เพื่อน passive UR ที่ buff เพื่อนได้ก็เลยคิดว่าอ่ะโอเคเดี๋ยวลองมาดูละกันเนาะว่าเซิร์ฟเจอ่ะเขาใส่อะไรยังไงประมาณไหนนั่นเองนะเผื่อเป็นแนวทางละกันคือไม่ได้บอกว่ามันต้องใส่แบบนี้ 100%นะเพราะว่าคือจริงๆมันก็อยู่ที่คนด้วยว่าจะใส่อะไรแต่ว่าส่วนมากเขาก็จะใส่เลือดอะไรประมาณนี้แต่แล้วแต่คนเล่นจริงๆอ่ะแล้วแต่ทีมก็ดูเป็นแนวทางก็พออ่ะถ้าคนอยากรู้แล้วนะคะกดไลค์คนละ1ไลค์นะแล้วก็ไปตู่กันเลย
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest นะคะที่ถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้ในส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตก็ได้นะจ๊ะ ที่สำคัญผ่อนนานถึง 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมอีกมากมาย สามารถเติมเกมได้ทั้งในเว็บและออนไลน์ เติมเกมถูกเติมง่ายเติมไว บริการ 24 ชั่วโมงต้องที่ Richman Shop
โปรโมชั่น 10 10 จัดเต็ม 10 เกมบนเว็บเท่านั้น พบกับโปรโมชั่นสุดคุ้มไม่ว่าจะเป็นฮงไคเกนชินเซนเลตโซนซีโร่และเกมอื่นอีกเพียบเลย โปรเด็ดโปรโดนแบบนี้ต้องที่ richmanshop.com จ้างนานลิงก์ใต้คลิปเลยนะจ๊ะ มาคือเจก็พยายามหาใช่ป่ะว่า เราจะเอาตัวละครตัวไหนมาเป็นแนวทางให้เพื่อนๆดูดีนะ ซึ่งเจก็ไล่ดูนะว่าในส่วนของท็อปเซิร์ฟอะไรเงี้ยเขา ใส่อะไรกันนะฮะคือตัวเจมันไม่ได้โหดไง ก็เลยมาเห็นที่หนึ่งนะคะเป็นโอกาสที่ดีที่ที่หนึ่งเขาเปิดตัวพอดีเป็นในส่วนของโกเคสึเนาะ ซึ่งทีมที่ที่หนึ่งใช้ที่หนึ่งเซิร์ฟเจพลังประมาณ320ล้านเนาะเซิร์ฟต้นๆน่าจะเยอะกว่านี้แล้วก็อาจจะมีแนวทางการใส่ที่ดีกว่านี้แต่ว่า หลุดหรือเปล่าหลุดออกจากโลกทรงแบบนี้ อ้าวยังไงฮะ คือเจคิดว่ามันก็คงจะมีคนที่ใส่ของได้ดีกว่านี้แหละแต่ว่า เจไม่มี footage ให้ดูเนาะแล้วก็อธิบายยากพูดยากก็เลยเอาตัวท็อปเซิร์ฟของเจมาเป็นเขาเรียกอะไรเป็นโมเดลให้ทุกคนดูละกันว่าเขาใส่ประมาณไหนซึ่งจริงๆทีมมันก็อยู่ใน meta ทีมถึกช่วงนี้ก็จะมีดักชายเนาะมีเด็กชิบะมีโกเคสึมียุงแดงอะไรเงี้ยคือ คนอื่นเขาก็เล่นประมาณนี้นะแต่ว่าเขาแค่ไม่ได้เปิดตัวให้ดูทุกคน เนี่ยคือเมลสกาดอีกตัวหนึ่งเมลสกาดมันไม่ค่อยมีคนเปิดโกเคสึให้ดูเว้ยทุกคนเจ๊ก็เลยอาจจะยก case study มาให้ดูได้แค่ตัวเดียวนั่นก็คือคนที่1ท็อปเซิร์ฟพลังสูงสุดนั่นเองนะ อ่ะก็สำหรับโกเคสึของเขาเนาะก็เป็นในส่วนของ4ดาวม่วงนะฮะอันนี้ก็เป็นการอัพ stat ของเขาเนี่ยก็ อาวุธเฉพาะแล้วก็ตาปีศาจอะไรอย่างงี้ก็เน้นเลือดเป็นหลัก skill ต้องพูดไหม คือ จริงๆคิดว่าทุกคนน่าจะรู้เนาะคือ skill หลักๆคือมันจะเป็นในส่วนของ passive แหละที่มันว้าวเพราะว่า มันจะมีในส่วนของการมอบโล่ไม่ย่อท้อให้เพื่อนอะไรเงี้ยก็เหมือนทำให้ทีมถึกขึ้นนั่นแหละคือช่วงที่แฟดมันยังไม่เข้ายุงมันยังไม่เข้าอะไรพวกเนี้ย โกเคสึก็ถือว่า meta พอสมควรนะเพราะว่าเหมือนกับมันทำให้ทีมมันถึกขึ้นเนาะเพราะ ตอนนี้มันจะมีจีนอสใช่ไหมที่ถ้าใครจีนอสพัท2ด้วยอาวุธเฉพาะด้วยมันก็จะเผาแบบเผาถึงขุมนรกชั้นสูงสุดอะไรเงี้ยแต่พอมีโกเคสึขึ้นมามันก็ทำให้เหมือนกับยืนได้มากขึ้นมาทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเซตของกันเนาะก็ให้ดูเป็นคร่าวๆแล้วกันก็คือเขาใส่เป็นส่วนของแบบพลังชีวิตเนาะก็คือ HP แหละ HP โจมตี HP อะไรประมาณนั้น แล้วก็มันจะมีเซต ไอตัวเนี้ยคือเหมือนกับว่าลดความเสียหายลง 20% เนาะแล้วก็มีในส่วนของแบบว่าเมื่อ HP ตัวละครลดลงต่ำกว่า 20% ก็เหมือนกับจะทำ damage เพิ่มเติม 15% ของ HP สูงสุดอะไรประมาณนั้นเนาะแล้วก็เซตใส่4เซตของอันนี้จะเป็นในส่วนของรับความเสียหายลดลง 30% นะแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีและพลังชีวิตของตัวละคร 10% อันนี้คือเซตมาปะเขาเรียกเซตอะไรกัน <laughs> นั่นแหละของรองเท้าเนาะมันจะมีในส่วนของแบบว่าเพิ่ม การฟื้นฟูเนาะ 20% แล้วก็หากตัวเองมีความเร็วต่ำกว่าศัตรูก็คือก่อนที่ถูกโจมตีจะได้รับลดความเสียหาย 25% อันนี้ในส่วนของตรงนี้เนาะ แล้วก็กางเกงก็คือ option แบบเหมือนกันเลยเลือดนะเน้นเลือดเลือดเลือดโจมตี1อันแหละ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของการที่เมื่อโจมตีเป้าหมายเนาะที่มีจำนวนน้อยกว่า3ตัวเนี่ยจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเท่ากับ 15% เนาะของความเสียหายที่โจมตีแก่เป้าหมายนะแบบสุ่มนั่นเองนะเพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้น 10% ตรงนี้เนี่ย แล้วก็นี้ก็เซตรับ damage น้อยลงอะไรประมาณนั้นที่เป็นเซตใส่4ชิ้นเนาะ สำหรับถุงมือของเขาเนี่ยก็เหมือนกันเลยชีวิตนะแล้วก็โจมตีแล้วก็ชีวิตประมาณนั้นอันนี้คือก็ใส่ไม่ได้มี option อะไรนะฮะคือไม่ได้มีออร่าก็จะเป็นในส่วนของใส่4เซตลดรับความเสียหายลดลง 30% เนาะแล้วก็ เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็พลังชีวิตของตัวละคร 10% ประมาณนั้นและถัดมาเนาะมาดูในส่วนของการ์ด buff เนาะเขาก็ใส่เป็นพลังชีวิตเนาะพลังชีวิตเพิ่มโจมตีเนาะเจ๊ก็ไม่ชัวร์นะแปลแม่นหรือเปล่ามีเพิ่มความเร็วอะไรประมาณนั้นข้างล่างก็ พลังชีวิตเหมือนกันนะคะอันล่างสุดจะเป็นในส่วนของ อัตราป้องกันเนาะหรือว่า block rate อะไรประมาณนั้นนะแล้วก็แผ่นที่2เป็นอัตรา cri 2แถวนะฮะเป็นป้องกันทะลุเนาะ เป็นบล็อกพลังชีวิตนะฮะข้างล่างก็พลังโจมตีพลังโจมตีชีวิตเนี่ย ใช่อ๋อพลัง ลดความเสียหายพลังโจมตีพลังโจมตีชีวิตแล้วก็ข้างล่างสุดก็จะเป็นในส่วนของเพิ่มป้องกันอะไรประมาณนั้นและมาดูใบสุดท้ายเนี่ยก็การ buff เนี่ยความสามารถพิเศษเมื่อพลังชีวิตน้อยหรือใกล้หมดนะฮะทำให้ตัวละครเข้าสู่สถานะ ไม่ย่อท้อนะฮะแล้วก็ดูดซับ 80% ของค่าพลังชีวิตในรูปแบบการป้องกันความเสียหายเนาะมีอัตราหลบหลีกเนาะมี เพิ่มความเสียหายมีพลังชีวิตพลังชีวิตก็อัตราหลบหลีกพลังชีวิตพลังชีวิตนั่นแหละและในส่วนของการ์ด buff ต่างๆก็ แผ่น skill เนาะอันนี้ก็อะไรนะเพิ่มกระดูกหักใช่ไหมคือไม่ใช่ เขาเรียกอะไรนะเพิ่มกระดูกเพิ่ม damage กระดูกแตกซึ่งจริงๆแล้วโกเค็ตสึมีมันคือบาดเจ็บสาหัสใช่ไหมไอกระดูกแตกกระดูกเหลืองแตกเนี่ยก็เพิ่มกระดูกแตกนะอันนี้ก็เจาะเกราะเนาะ อันนี้ต้านคีลดต้านคีแล้วก็อันนี้เป็นเพิ่มอัตราต้านทานเนาะอัตราต้านทานแล้วก็ เจาะเกราะ ประมาณนั้นให้ดูคร่าวๆอันนี้ก็คือ stat โดยรวมของเขาเนี่ยเผื่อใครอยากดูเนี่ยขออนุญาตไม่แปลละกันเนาะก็ตามที่เราคุ้นๆกันอยู่นั่นแหละประมาณนี้ให้ดูแบบเร็วๆไม่เร็วแล้วนะคือตอนนี้เริ่มนานแล้ว <laughs> ก็คือ ให้มาดูแบบคร่าวๆแล้วกันเป็นแนวทางคือเจ๊ก็ไม่รู้จะเปิดตัวไหนให้ดูอีกเพราะว่า เขาไม่ได้ใส่แล้วอะทุกคน ดูดิ เนี่ย คือเขาไม่เปิดอะเนี่ย เหลือเตรียม คือจะจ้องแต่จะหลุดออกจากโลกอะตอนเนี้ย คือผมเตรียมหลุดออกจากนี่เอาแต่อันนี้ไม่ใช่มันเป็น ssr บวก ไม่ได้เปิดไว้ให้ดูอะทุกคนก็เลยมีแต่อันดับแรกให้ดู ไม่รู้ว่าจะเป็นแนวทางให้ได้มากพอไหมแต่ก็ให้ดูเป็นคร่าวๆแล้วกันเนาะอย่างที่ทุกคนรู้ว่า ใส่ HP เป็นหลักนั่นแหละแต่ว่าของตัวคนที่หนึ่งอันนี้ก็เหมือนมาเปิดให้ดูแล้วกันมันดูได้แค่นี้ไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรยังไงเพิ่มเติมแต่ว่าโดยคร่าวๆโดยตัวของโกเค็ตสึเองก็ของประมาณนี้แล้วก็ การ์ด buff ต่างๆเนาะแล้วก็ skill ต่างๆอะไรไม่ใช่ skill แผนทักษะต่างๆเนาะก็ประมาณนี้นะให้ทุกคนดูอ่ะประมาณนั้นละกันเนาะไม่แน่ใจว่าจะพอเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ไหมก็ ลองดูละกันเนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้แนวทางจากคลิปนี้เนี่ยหรือว่าถ้าใครมีแบบแนวทางอื่นๆเนาะหรือว่าท็อปเซิร์ฟอยากจะแชร์อะไรเงี้ยรู้สึกว่าใส่อันนั้นอันนี้ดีกว่าหรือว่าแบบมาแบบแชร์ที่ตัวเองใส่อะไรเงี้ยใส่เซตอะไรคือเจ๊ก็ไม่กล้าชัวร์ว่าเซตอะไร work สุดอะไรเงี้ยแต่รับ damage น้อยลงมันก็คงทำให้ได้ยืนนานขึ้นแล้วตัวของเขาก็ถึกเองถึกด้วยตัวเองอยู่แล้วอะไรเงี้ย มันก็อาจจะมีเซตอื่นที่เหมาะก็มาแชร์กันได้เจ๊ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนี่ยไม่ได้ expert ขนาดนั้นเนี่ยมาแชร์กันได้นะเผื่อใครอยากแลกเปลี่ยนข้อมูลให้เพื่อนๆคนอื่นเห็นด้วยนั่นเองนะประมาณนี้แล้วกันทุกคนสำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้ไงฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้เราเจอกันใหม่มื้ออื่นมื้อหือ จ้า